เรามาเริ่มทำมาการองกันก่อนเลยค่ะพลอยใช้อัลมอนด์ป่นนะคะ เก้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง หนึ่งร้อย กรัม ให้เพื่อนๆนำสองตัวนี้นะคะมาร่อนรวมกัน แล้วก็ไปอบไล่ชื้นค่ะ ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อย องศานะคะ อบประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ และใช้ไข่ขาวนะคะ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ส่วนผสมของฝามาการองมีเท่านี้เลยค่ะพลอยอบไล่ชื้นอัลมอนด์ป่นกับน้ำตาลไอซิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ พักให้เย็นสนิทนะคะ เสร็จแล้วนำมาร่อนพักเอาไว้ก่อนค่ะ มาตีไข่ขาวกันต่อเลยพลอยตี speed กลางนะคะ พอไข่ขาวเริ่มมีฟองแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปเลย เราจะแบ่งใส่นะคะประมาณ ห้า ครั้งค่ะ เราจะตีไปเรื่อยๆเลย จนไข่ขาวเริ่มฟูนะคะ พอฟูปรับเป็น speed สูงเลยค่ะ พอได้เนื้อประมาณนี้นะคะพลอยจะใส่สีผสมอาหารสีฟ้าลงไปค่ะ ปริมาณปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วตี speed สูงไปเรื่อยๆเลยพลอยจะตีไปเรื่อยๆจนได้ยอดกลางนะคะสำคัญมากๆนะคะ เราจะต้องตีไข่ขาวให้ได้ยอดกลางประมาณนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนำไปผสมกับอัลมอนด์ป่นแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งที่เราร่อนไว้นะคะ ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เวลาเรายกไม้พาย เนื้อเขาจะไหลลงมาประมาณนี้ค่ะ ถ้าเนื้อของเพื่อนๆยังไม่ไหลนะคะ ให้เพิ่มเวลาในการผสมอีกหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วนำไปใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ